อุ้มเป็นละบ่ เออ มาได้ใส่เยก
<laughs> สบายดี
เด้อมันกวาดตรงนี้เด้อ
ไปสิปะ
ไป ฮึบป๊อโตสิตุยเยอะเนาะสูตรเนาะ
ติ๊บน้อยให้ตาเด้อ นุ่ม
อย่าใส่ร่วมกันเด้อ
เห็นบ่ติ๊บน้อยฮะ
อย่ากินร่วมกันได้ปิดกรรมได้ กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีไหมตู้ อ้าวนอนนี่บ่นี่นะ บาตัว มันเย็นดีเด้อเนาะ โดยเดี๋ยวไปหาเบิ่งข้างบนนุ่มก่อนพี่น้องกันเนาะ เฮ็ดหยังดีป้าดตะหุ่มกันอยู่พี่น้องกันเนาะ สบายดีเด้อพ่อนุ่มเด้อ อาบน้ำเรียบร้อย
ยัง
คือเปียกแท้ซะ
เกลือ
ไล่ยังไม่สู้หมูสู้พวกกินงานกับเมียมื้อนี้
ปิ้งตอกปิ้งไก่
ปิ้งหลักปิ้งไก่พอได้กินอยู่เนาะ เอาเดี๋ยวมาดมน้ำไปเบิ่งร้านกันน้องเลย โอ้อุ้มเป็นละบ่ เออ มาได้ใส่เยก
<laughs> สบายดี สบายดี
มาได้ใส่บาทนี่
มาแต่เพื่อน
มาเยี่ยมหลานบ่ลูก
แม่น
พี่น้องมันฮ้อนได้นั่นน้องเอ้ย
ง่วงอ่ะ
พัดลมบ่มี
อยู่ไผ อยู่ไผ อยู่ไผใส่พัดลม
บ่ปกลายก็ได้ครับตายสำหรับเฮานะ
เลย
มันฮ้อนเลย
แม่นตื่นก็ใกล้ภัย
แม่น
ตื่นก็เฮาอ้อมแน่บัด ติดนี่ก็แห้งต่ำ
คือบ่นุ่มเนาะพี่น้องเบิ่งก็
บ่เขาว่าคือสตาร์
บ่เห็นบ่
ตาสีตุบๆ
บ่ไอ้ ถ้าว่าเรื่องกระจูมันน่าจะคือบ่นุ่ม
<laughs>
<laughs> เอาพี่น้องเอ้ยอ้าวลมระโบนะ
เด้อเราแพง
อารมณ์ไม่ด้วยฮะ
บ่
ลมไม่แล้วว่านี่ กล้าบ่ เด้อพี่น้องเอ้ยลมเลยน้องปูปลาเฮาเอ้ยบ่แม่นน้องลูกปลา อันนี้เป็นไผซะนี่นะผู้น้อยๆนี่ลูก
น้องคนนี้แหละชื่อรอด
น้องไผ
น้อง
เอาน้องเพิ่นบ่
อีสา
เอาฮ้อนก็อดเอานะพี่น้องเอ้ยอย่างน้อยก็มีพัดลมมาให้เราใครอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ มันฮ้อนเอาให้ดี
ใคร
มีตู้มานอนเป็นหมู่บ่
โดย
เอาพี่น้องเอ้ย ขนาดเฮาอยู่ไกลนี่เฮายังใจสิขาดเลยนี่ อันมามุ้งนั่นก็มีแล้วบ่ล่ะ มุ้งครอบนะ
บ่มี
ท่านได้บ่
เลย
ยันแมงไหม้พี่น้องเอ้ยเนาะ พังเบิ่งมื้ออื่นก่อนเด้อ
ทั้งนู้นเขา
มื้อนี้บ่ทันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยมันค่ำแล้วเนาะ เด้อ ยุงแมงไหม้นี่แหละ
ไม่ขี้มอดไง
แม่นๆ
ไม่เริ่มเป็น
ป้าเตอฮ้อนพี่น้องเลยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ย
ชิมให้ด้วยลูก
เพิ่นอยู่กำนี่เพิ่นต้องเคียนหัวเหรอ
โดย
แม่น
เคียนให้หยัง
เยี่ยม
บ่เฮาจะฮู้เลยเคียนให้หยังมันต้องมีแหละ
เดี๋ยวเนาะแล้วก็แม่ใหม่ยังบ่
มีก็ไผสิบอกได้
เพื่อให้มันเบาเด้
ให้เบาหัวเบาหาง
เบาหัวเบาหางเด้
อ๋อ
บ่ให้มันวินบ่ให้มันหนักหน่วง
แม่นบ่
โดย
มันซอยได้แม่นบ่
แม่น
โอ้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 เหรอ
เหือออกเด้
คือออกให้
เออ
อาบน้ำก็หดหัวแล้วก็มาห่มแบบนี้
มันอันนั้นอยู่เลย
เอาน้ำร้อนใส่อีกบ่
น้ำร้อนสิ
ป๊าด
เอาให้เลือดละลายเด้
ให้เลือดละลาย
ฮู้ดีเตี้ย
ก็ฮู้แล้วเนาะ
ไปเผาทีละคน
มันหลายคน
เอ
เลย
เลยได้ไปเผาเพิ่นก็
อหลายคนบ่ลูก เออเราว่าเว้าหยอกซื่อเนาะเราว่าบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยลูกสองคนน่ะแต่บ่ฮู้เพราะว่า เอ้า อีดี
หัวอะไรลูก
เราว่าลูกสองคนแต่เราว่าบ่ฮู้เลยเพราะว่าส่วนมากเพิ่นมีแต่อยู่กำเย็นเด้เพิ่นบ่ได้อยู่กำร้อน เอ้าพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าเดี๋ยวมื้ออื่นพุ่นละเนาะ สั่งคอยทยอยซื้อ พวกมุ้งพวกหยังมาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะป้ากระดาษเปียกคือหลายแท้
โดย
อ่ะบ่หลายดอกเพิ่นขี่แล้วบ่
ขี่แล้วอยู่โรงหมอ
มาบ้านเด้
มาบ้านยังได้ขี่
ขี่เท่านะพี่น้องกันเนาะช่วงนี้
อยู่ผูกขี่แล้วเทื่อนึง
ป้ามันร้อนเอ้าดีพี่น้องกันเนาะ เลิกมาเพิ่นได้สิเย็นเนาะ ตอนน้องน้ำบานก็ร้อนซิได้แล้วเนาะ
เลย
น้องน้ำบานนี่เก่งเนาะน้องน้ำบานนี่พี่น้องเอ้ยน้อยซื่อนะอุ้มเป็นนะ ครัวเม น้อยนอนอยู่บ่เมื่อคืนน้องตะ
ได้นอนน้อยหนึง
พี่น้องเบิ่งไว้ เป็นตัวอย่างบัดเอาลูกเอาผัวแล้วจังเป็นพี่น้องเอ้ยเนาะ ทั้งน้องปูปลาเฮาเนาะ บ่ง่ายได้การมีลูกมีผัวนี่ล่ะเอ้ยคิดดีๆเด้อสิเอาลูกเอาผัวเนาะ พร้อมจังเอา
เอาให้พร้อมๆก็บ่อยากเอาดอก
เนาะ
<laughs> ถ้าพร้อมแล้ว
ถ้าบ่พร้อมก็สิเอานี่ก็บ่แม่นแล้วได้
บ่มันเตือมันพลาดได้ซะเนาะ บ่แน่นะพี่น้องกันเนาะ ป้าเตอบ่นมจนเหือแตกเหือแตนพี่น้องมันฮ้อน ฮ้อนเอาแฮงอีดีพี่น้องเอ้ย ยังสิมีคนมาอยู่บ่หรือว่าเบิดแล้วบ่นี่ เอาหนุ่ม
มี
มันน่าสิมีอยู่นะงานกรรมเนาะ พี่น้องเอ้ยพี่น้องมานั่งเล่นนำนะ หรือว่าบ่มีบ่อยู่บ้านนี่
นี่ก็มันไกลยันเพิ่นบ่มาเพิ่น อยู่ในบ้านพุ่นน่ะ
ของเฮาดูจนบ่หลับบ่นอนเฮาน่ะ
อืม
เพิ่นสากไผ <laughs> เสียงตับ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 อยู่ <laughs> บางเทื่อเพิ่นเถียงกันนะ เพิ่นเถียงกันแต่ว่า กเพิ่นนั่นน่ะเพิ่นนั่นแต้มน้อยเพิ่นนี่แต้มใหญ่อยู่เสียงกันนะป้าโธ่ถึงบ่รับไม่นอนบ่ยาวอะเป็นเรือนผู้ใดเพิ่นเล่นนะ เออ
ต้องอยู่ภายหึงเนาะ
เป็นเรือนผู้ใด
เร็วออกแต่ไฟแต่ก็แล้ว
บ่ได้อยู่ไผ
อยู่ไฟเย็นบ่
แม่น
ความเย็นเย็น แล้วเย็น
เป็นเรือนผู้ใดแบบเพิ่นตั้งมาเล่นแต่ว่าเว้าง่ายคือ
นั่นน่ะตั้งจากลิ้นน่ะ
แต่ว่าอันบ่มางานกรรมเพิ่นก็เล่นพากันเล่นอยู่แล้วนะ บัดนี้ พอดีเพิ่นว่างานกรรมแต่ก็ป้าเบิดเงินซื้ออยู่ได้กินก็บ่ง่ายพี่น้องตอนนั้น ฮ้อนเด้พี่น้องเนาะบี้ให้หลานดีกว่า
บ่มีอันนี้
ฮ้อนแล้วยังบ่ได้ใส่เสื้อให้บ่
นะ
ใส่เสื้อมันยังห่มผ้าก็ได้
แม่นมันสิผ้าขนหนูนี่มันฮ้อน พี่น้องเอ้ย ว่ายาวว่ะ มันฮ้อนมันอ้าวแฮง
มีผ้าอ้อมเนาะ
ฮู้ดี ผ้าอ้อมก็มีอยู่แม่นบ่
ผ้านั่นเด้แบบว่าผ้าที่เขาแบบเป็นแพร อันนั้นหัว
น้องกบาลน้องนอนน่ะดุ
ยัง
เคยเห็นอู้มาบ่กี้นี่ เห็นบ่ ฮะ
ใบอุ้ม
อันนั้นแหละเอามานี่บ่กี้นี่
บ่ได้เอามา
บ่ได้เอามานี่บ่
อ๋อ
ไผจะอุ้มเมื่อกี้นี่
ใจ
คือเห็นแม่จะอุ้มเมื่อบ่
ตาลายบ่
ตาลายบ่ เออเว้าเป็นเนาะเจ้านี่เนาะ เอ้ยพี่น้องเอ้ย
ตาลายบ่
เออ
ทีนี้ได้สิตกใจเสียงไพ่สมมุติว่าเอ็ง
เอาขนมนี่ปัน กันกินเด้อลูกเด้อ จับเด้อ ปันกันกินเด้อ ปันกันกินปันกันกิน
นอนบ่
ถ้าบ่กินก็เอาไว้หั่นแหละเนาะ ปันกันกิน เด้อ
โอ้ยสาว
ระวังเด้อป้าพี่น้องกันเนาะมันต่ำ สำบายแต่ว่า ก็ธรรมชาตินี่เราลุกไล่ย่างไล่แน่พี่น้องเอ้ยเนาะ หมอยาวโลเป็นเรือน
โอ้ยโอ้ย
สั่งถึงกระเพาะสั่งมีแฮงนี่ เพื่อสิเซา
เบิ่งหนังน้ำนี่
เอา ตกตุ้ยรถบาทเลย น้องปู อันนึงลูกปลาพี่น้องเลยเนาะ
ก็พอยืนได้อยู่
ก็พอยืนได้อยู่
หลังโคตร
น้องเตี้ยพอดีแล้วน้องเตี้ยเนาะ
บ่
ยืนรอฝึกดู
โอ้ยเห็นมาเตี้ย
เฮ้ย เห็นมาแล้วเตี้ยก็ว่าเราโพดติ เนาะ
เจอมาเถอะนาเขาโยงแบบนี้เลย
โอ้ยังสิขึ้นอีกอยู่บ่ กินนมไม่หลาย เนาะ
กินให้เตี้ย
เบิดเท่านี้ได้บ่นมบ่ เบิดได้หลายเลย
วาย
ตอนคนมาแต่สักหน่อยก็จ่อยได้
สุดแล้วสุดแล้ว
หายบ่ หาได้เลย
ฮ้อนนะฮะมันเป็นหยังได้เป็นฮ้อน
มีปื้มแล้วพัดเนาะ บ่มีเจียปื้ม
ป้าม
เขียนมีบ่ล่ะ
บ่มีฮอดแนวอันมาครอบพี่น้องเอ้ยเนาะ
ล้างปื้ม เอามาผัด
บ่มีฮอดแนวครอบมุ้งมิ่งก็บ่มีโอ้ย ไล่พัดลมตัวอันว่านั่นพอได้ ทุเลากลางคืนนะพี่น้องพัดลมตัวสากแบตนะ
โทรศัพท์แบตนั่นเลย
อ๋อ
เอาพัดลมน้อยเอาพัดลมน้อย
อืม
มันจะยังไง
น้องปลามีบ่
บ่มีค่ะบ่ได้อันนั้น
ใช่คือพัดลมน้อย
คือเห็น
เอาไปโทรศัพท์อะไรสิเย็น
คือเห็นจก
ผัดโทรศัพท์
สากโทรศัพท์
ใหญ่ๆกว่านั้นนิดหนึ่ง โทรศัพท์ใคร
มันฮ้อนอ้าวดีพี่น้องเอ้ย
นั่นนะตัวใส่น้ำแข็ง
ตัวใส่น้ำแข็ง
น้ำลง
ฮ้อนอ้าวบ่พอบัดขังบัดนี้เนาะ ลมบ่มีลมเข้าเลย ฮะ มีลมแดด แต่แดดยังเข้าบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ย เอาเข้าอีกก่อน ตอดเข้าอีกก่อน เอาเตี้ยเนาะ
โดย
เตี้ยยิ้มงามเตี้ยพี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งมางามตัวนี้ผู้นี้เออพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตัวแตก
ปลายไพ่นา
โอ้ น้องปลาน้องเจ้าบ่ได้มีเพจตะบ่าวบ่
แป๊บนึง
เจ้าบ่ได้ฮะเจ้าบ่ได้ขอระบาวเป็นหมู่เนาะแม่นบ่
ขออยู่
บ่มีบ่มี
ว่าติ
บ่มี
บ่ได้ขอก็ว่าขอนี่
เนาะ
ซื้อเพจซื้อระบาวหยัง
จำบ่ได้อยู่
น่ะ
จำบ่ได้เนาะ เดี๋ยวเขาบ่ได้เขา
อืม
ยันมาเห็นคนอื่นก็ยันมา
จะเนิน นี่ก็ได้
เพิ่นฮ้อนเนาะ เพิ่นนอนบ่เจ็บ ถือว่าเริ่มเย็นขึ้นมาแล้วล่ะเริ่มเย็นได้แล้วตอนนี้ อยากเริ่มเย็นอยู่พี่น้องเนาะ เริ่มเย็นขึ้นมาหน่อยนึง ห้องน้ำห้องน้ำห้องในแล้วหรือบ่บ่นุ่ม ยังบ่แล้วอยู่บ่
นี่ก็ตาย
คือว่า เพิ่นเอาเงินมาเบิกเงินไปกินแล้วบ่มาเฮ็ดเลยบ่
แม่น
เอ้า สร้างเป็นแท้
มาแต่ผู้เดียว
แล้วบัดนึงข้าวท่าเลยเนาะ
มาแต่สั่งกับเพื่อน
อือๆนึ่งข้าวท่าหมู่ท่าครูบ่ โอ้หนึ่งลายได้พี่น้องกันเนาะอันนี้ก็ เป็นหม้อเป็นอย่างที่ต้มบานได้พี่น้อง เป็นบาน ตกป้อคนหาก้านบ่นะงงอยู่นะ
บ่มันแบบเถียงเขา
เพียงบ่นะ โถส้วมโถหยังก็บ่ได้วางอยู่พี่น้องเอ้ยยันแตกเลยนี่ เนาะ ล่มลงไปนี่แตกปั้วเลย
เดี๋ยวเข้าไว้พุ่นแล้วมัน
ยังบ่ได้ใส่ซ้ำแน่แล้วเราบ่ข้างในโบกนะ
ได้อันนั้นยังแต่ใช้พื้น
ยังแต่พื้นบ่ ผมมันบ่ได้มีอย่างไรนะตั้งโถส้วมนี่ก็เฮาก็ อยู่ไร่แหละพี่น้องกันเนาะเข้าไร่แหละ ก็อยากให้แล้วไว้อยู่ทางทีมงานกับบ่มีห้องน้ำเข้า
และมอดกำลังกาย
เฮ็ด เพิ่นฮ้อนเด้พี่น้องกันเนาะ พี่ทางนี้สุฮ้อนทางนี้สุมไผใช่บ่
อาชุมไพก่อน
ฮ้อนแฮงสุมไผใส่เป็นโอ้ย นักเข้าไปในอีก
ผมเชื่อนั้นแล้วก็บ่ต้องแต่ผ้า
ใส่เสื้อเอาว่ะ มันฮ้อน เนาะแม่
ฮ้อน
จะอยู่ตะกี้ก็ฮ้อนไปสิบ่แม่
ฮ้อนแบบนี้แหละ
โอ้ก็ยังใหญ่เป็นคนอยู่เนาะ
ทำบ่ฮ้อนเพิ่นมันบ่ได้ มันบ่ฮ้อน
เอาออกก่อนก็ไม่ทาน
ออกกันบ่
ออกก่อนลูกมันฮ้อนแฮงไง เอ้า
เอาออกเบิ่งดูนุ่ม อ่าน
พอได้ให้ลมโล่งเขาเนี่ย มันเกินมันอบเอา
ออกมันใส่
เฮ็ด
ไปสิปะ
ไป ฮะพี่น้องกันมาเบิ่งกัน วิธีแม่เพิ่นอุ้มเนาะพี่น้องเอ้ยไผสอนอุ้มนี่
อุ้มเอง
อุ้มเองวะน้อง กินลายอยู่บ่เพิ่นกินลายบ่นม
กินหลายอยู่
กินลายอยู่นะ นมตัวมันเก่ามันยังฮอด2 ชั่วโมงก็ถอกถิ่มบ่เด้อกินบ่เบิดก็ ผู้แม่ก็จนเหือแตกเหือแตนเนาะ มันฮ้อนเอาแฮง เอา โอ้ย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  ต้องหมูยองเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อหมูยองมาให้เรากินก็มีแต่ว่าหมูยอง
บ่
เพราะว่า สำหรับคนคลอดลูกกินนะพอจะกินยังไม่ได้ เดี๋ยวซื้อหมูยองมาผากเกอปืน พอได้กินกับข้าว จักกินแล้วว่าหมูยองอะ
โดย
โอ้ยเนาะเพราะว่า เจ้ากินยังบ่ได้เด้ กินหมูยองไปก่อนพอได้กินกับข้าวพอได้ลองข้าวลงนะพอได้ลองกับข้าวลง โอ้ เบิ่งหาดังดังหมูอยู่บ่ นะหนังโมอยู่เนาะโมอยู่นิดนึงพี่น้องเอ้ยบ่แมบปานใด <laughs> บ่แมบปานใดโมอยู่ ซำพอซำเมนี่แหละ
แม่ชูพิงไฟไป
พิงไผ
เออให้เล็กน้อยนี่เขาพิงไฟให้
อ้าว
พิงไฟ หนาว
ยังไปใกล้เด้
นี่ก็พอแฮงเนี่ยยังพิงไผอีกอยู่
ยังไปไกล
บ่ไหวพี่น้องเอ้ย
หนาว
ถึงขนาดต้องผิงไฟได้เหรอ
พิงกับพ่ออยู่
เนาะหรอกน้องลำบากนะเก่งอยู่หรอก อยู่กับพื้นกับไฟน่ะเนาะ
ขอขึ้นเอานะครับ
โดย
เอาอันใส่เขา
โอเคโอเค อันนี้นะลูกมาจอกมาแจกพี่น้องเนาะลูกไก่ลูกหนูนี่นะมาเผาผิงไฟ มาคั่วหมอกกำซอยพอ ซอยซอยมือซอยตีนมานุ่มเพิ่นพี่น้องเลยเนาะ อ้าวผู้นี้ก็มาเนาะ สบายดีกว่า มาเบิ่งเพิ่นได้ลูกบ่ มาเบิ่งหลานเนาะ เนาะ โดย กระเทยสัดๆเอ้าด้วยเพิ่นนะ แต่ว่าลูกเพิ่นฉันเป็นจับเด้ เนาะ
ใช่แล้วเนาะใส่ดีบักหล่อ
คนบักกะลอดังว่าไปทั่วที่ทั่วแดนติ ชิมเจ้ามาชิมเจ้ากินข้าวหรือบ่นี่
ยัง
คือบ่กิน
อ้าวยังบ่อยาก
ยังบ่อยากติ อ้าเราบอกเก่งนะไม่วันนี้ครับคักวะ เบิด พี่น้องเลย
ไม่ได้กินชาโม
ฮะ
นี่เราแกงนะตอนแรง
แซ่บได้โอเค ถึงหน้าตาบ่ดีแต่เฮ็ดกับข้าวแซ่บเด้อ เออ เจ้า ว่าสิแกงอยู่นี่บัด มันเป็นบ่ลุงตุ้งตุ้ยโพดยัดมันทางสาวต้าเพิ่นผิดกรรมพี่น้องเอ้ยเนาะ คือแกงน่ะไม้มันบ่แน่ได้ผู้ผิดน่ะ กินมันน่ะ เลยไปเดินไปแกงอยู่พุ่น
บ่ลองคนก็กินมันก็พิษอีกเด้
แม่นล่ะ เจ้าเคยเห็นบ่คนผิดกรรม
อ้าวเคยเห็นเลยเนาะ
เจ้าคือฮู้ดีแท้
อยู่
เจ้าเคยได้ลูกหรอบ่
บ่เคยก็เห็นไผข่อยก็ไปเบิ่งอยู่
ก็ยังไม่ได้ผัวก็ได้
เจ้าไปเบิ่งบ่เวลาเพิ่นได้ลูกได้เต้านะ
โอ้ยเวลาน่ะพุ่นแหละอยู่ไผไม่ค่อยจะไปเบิ่ง
ตอนน้องน้ำบานเจ้าก็มาอยู่บ่
บ่เพิ่นเฮาก็แถวของเพิ่นบ่ฮู้เด้มันค่ำ
มาแต่ตะแลงวานนี้
บ่น้องตรงน้องเพิ่นนะ
น้องหวาน
น้องของน้องน้ำบานเจ้าก็มาอยู่บ่
ได้อยู่ห้องหมอ
ได้นะ
น้องของเราไหนใช่ห้องหมอได้ไหน
น้องมึงเบิ่งดิ
โทรเข้ามาบ่มาเบิ่ง
โด โด บ่แล้วก็บอกแล้วนะแม่
ก็บอกก็ดีแล้วแม่ก็บ่นะ โอ้ยยังอายน้องเตี้ยบัดนี้ยังอาย
อายอย่างเลย
ตักอายไปยังเบิ่งบ่าวสัมภาษณ์ก็มือก็ยังอายอยู่พี่น้องเนาะ
อายเนาะ
โอเคมานุ่มเอาเลยเอาเลย กำลังช่วยเข้าพี่น้องเนาะทั้งบ่าวนุ่มบาดเลย มาเบิ่งบ่าวนุ่มช่วยเข้าเดี๋ยวสิลำลามือก่อนพี่น้องคำมืดติดตา เนาะ หมองก็ช่วยเข้า โอ้บ่นุ่มบ่ ข่อยว่าจะอาบน้ำเลยนี่
ฮ้อน
ฮ้อน
แดดเมืองลาวทอดไข่ได้
ถ้ามันมีไหลนี่เนาะ มีไหลถ้าว่าบ่จังว่า มาหวดดินแถวนี้มันสิเย็น พี่น้องเอ้ย อันนี้แบบมันบ่ไหวอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางน้องเพิ่นก็มาเผากำพี่น้องเอ้ย เผากำ เอาเข้ามาช่วย หาหยังบ่นุ่ม หาไม้กระลาม <laughs> ไม้กระลาม เริ่มเย็นขึ้นมาแล้วจักหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ ไม้กระลามเหี่ยบ่บ่นุ่ม ใช่ เด้อเอาหนึ่งเข้าถ้าผู้ถ้าคนมางานกรรม หมู่กูมาเล่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่างานก็ได้ดอกจังไดก็ต้องมีแหละเพิ่นมาบ่น้อยก็หลายแหละมาเล่นนำมาแลงนี่ เนาะ ก็ต้องหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำ ลองเบิ่งปกตินี่เฮ็ดอยู่บ่เจ้าน่ะ
บ่ได้สู่เฮ็ด
พอได้สู่เฮ็ดปานใดมีแต่เมีย บัดนี้จำเป็นนะบัดนี้เนาะ
จังได้ซอยเพิ่นนะ
โดย
มันบ่ได้
มันได้เฮ็ดได้บัดนี้บ่เฮ็ดบ่ได้แล้วบ่นุ่มเอ้ย ฮึบป๊อโตสิตุยเยอะเนาะสูตรเนาะ
ติบน้อยให้ต้าเด้อ
อย่าใส่ร่วมกันเด้อ
เห็นบ่ติบน้อยค่ะ
อย่ากินร่วมกันได้ผิดกรรมได้
ปาดให้มัน
พี่น้องเอ้ย
เอาเย็นจ้ะเอาข้าวเย็น
เอามีแต่ว่าเฮาเมื่อป้าก็ได้สะบ่นุ่มเด้อซะเด้อมื้ออื่นสิมาเล่นน้ำใหม่เนาะ มาเยี่ยมมายามได้ซื้อน้ำมาต้อนมายามน้องต้าดอกเพราะว่าสำคัญได้พี่น้องเอ้ยผู้เป็นแม่ตอนนี้กินหยังก็บ่กล้ากินเนาะเพราะว่าคาร่ำซั่นซะเนาะมีแต่เงินซื้อเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ อ๋อหนังตะเบียบตอบคาโอ้เขามีหนังจอเบิ่งคักเลยเด้เนาะ มีหัดเบิ่งนี่คักเลยพี่น้องเอ้ยเอามือป้าก่อนนะน้องต้าเด้อโดยโดยมือป้ากันเด้อตู้โดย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 เอา โอเคพ่อแม่พี่น้องเลย มายาวกะสิได้ขอจบคลิปปิดคลิปลงเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะก็เป็นรอบค่ำรอบแลงพี่น้องเลยสบายดีน้องลูกอะ
โดยสบายดี
ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเอาล่ะก็ได้อยู่นี่กกก็อยู่นี่สบายดีทางบอดี้
แมงไม้เข้ารถค่อยนะ ปิดไหม
หาตรวจเมืองสิ่งกฎหมายบ่
โอ้สิ่งผิดกฎหมายแล้วนี่
บ่นะโอ้ย
บ่ได้เลย
ปวดชุดแล้วรถข่อยน่ะ
<laughs> ปวด ไปสายนี่เนาะเพิ่นน่ะเพิ่นเยื้องเนาะ
มีสารยาเสพติดด้วยนี่
ข่อยได้ยินอ้ายแล้วว่าเราสิ มาเดือน8แล้วเสียมาให้บ่ดีไปสาย
โอ้สาธุแล้ว
โดย
อยากได้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ตามเราเว้าเลย
อยากได้อยู่
พอได้ได้ก็บ่ได้แล้ววะ
อยากได้แฮงอยู่
เดี๋ยวๆเอาโอเคสบายดี ไปแล้วบ่เมื่อแล้วบ่เจ้าน่ะ
สวัสดีเด้อ
โดยสบายดีไปก่อนพี่น้องครอบคำพี่น้องเนาะไปก่อนเด้อสบายดีสบายดี